แต่วิ่งไป3 โลเดินอีก7
โอ้โห เดินเจ็ดไม่เป็นไรค่ะได้ร่วมกิจกรรมนะคะได้เหงื่อเลยนะคะเป็นไงคะวิวสวยไหมคะระหว่างเส้นทาง
สวยดีสวยดีครับแล้วก็อากาศดีโชคดีที่ฝนไม่ตกด้วย
วันนี้เราจะมาแจกของรางวัลให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะวันนี้
เรามีคำถามแต่ว่า ใครตอบได้เนี่ยก็รีบวิ่งขึ้นมาข้างๆเวทีนะครับ แล้วเดี๋ยว จะให้คุณหมอกล้องเนี่ยเป็นคนมอบรางวัลนะครับ
ใครรู้บ้างว่าวันนี้นอกจากเป็นการจัดกิจกรรมนะคะ 26 มิถุนายนเนี่ยนอกจากเป็นวันจัดงานวิ่งของเราแล้วมันเป็นวันสำคัญอะไรอีกใครตอบได้วิ่งมาหน้าเวทีเลยค่ะตั๋วเครื่องบินเวียดเจ็ตค่ะ มีคนตอบได้หลายคนมีคนตอบได้หลายคนหมอกล้องเรายังไงดีคะ
พี่ ฮัลโหลฮัลโหลเหมือนจะวิ่งมาขายกระท่อมอ่ะ
มีตั๋วแค่2 อันค่ะ ใช่ วิ่งหนีไม่ทันเลยค่ะ
พลังใบพลังใบ
วันสุนทรภู่วันโอ้โหมันก็ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดอ้าวเอายังไงดีมีคนตอบได้หลายคน
พี่งั้นผมพี่ตกลงกันเองแล้วกัน <laughs> ผมก็ไม่ได้พี่ตกลงกันเองแล้วกัน
อุตส่าห์วิ่งมาใช่ไหมคะ
อันนี้ก็วิ่งมาเหมือนกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่า ทุกคนเป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันหมดเลย
เอาอย่างนี้ ในห้าคนเนี่ยห้าท่านใช่ไหมครับ สี่ท่านเหรอ
สี่ท่านตอนนี้เหลือสี่ท่านแล้ว
อ่ะ สี่ท่านกี่ใบ
2 ใบเราหาผู้โชคดียังไงดี
สองใบ ผู้โชคดีในสี่คนนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ผมมาวิ่ง10 โล
ยังไงดีคะ
ใครบอกเวลาที่ใกล้เคียงที่สุด ที่เข้ามาได้อะที่ผมเข้ามา
เวลาวิ่ง10 กิโลของหมอกล้องว่าหมอกล้องใช้เวลาไปเท่าไหร่ไหนลองเดาอะใครใกล้เคียงที่สุดได้ไปเลย็ 2 รางวัล
เอาเป นหลักนาทีนะนาทีนะอย่าเพิ่งพี่ใจเย็น
มีใบไหมครับ มีใบไหม หรือว่า ไม่ใบเลย
ใครว่าหมอกล้องใช้เวลาเท่าไหร่วิ่ง3เดิน 7วิ่ง3เดิน7
เอา เลขตัวเดียวพี่ครับเลขตัวเดียวพี่ครับใจเย็น นาทีอ่ะไม่เอาเป็นนาทีเลย1
เป็น
ชั่วโมงก็คือ60 นาทีไง
เอาเป็นนาท
เป็นนาทีเลย
ี ใครใกล้เคียงที่สุด
สี่ท่านเอาใครก่อน95ไม่ให้เกียรติกันเลย
ไม่เกลียดกันเลย
95
ชั่วโมงครึ่ง
ไม่ ชั่วโมงครึ่ง
70 อันนี้เอาใจอันนี้
70เดี๋ยวเราช่วยจำนะช่วยจำนะ
นี่ให้น้อยกว่านี่ให้น้อยกว่าน่ารักน่ารัก
เอาใจเอาใจหมอกล้อง
พี่ครับ80
80 80
มีใครจะให้เป็นแบบหลักทศนิยมไหม
65ให้ไปเลยดีกว่าเพราะว่าถือว่าให้เกียรติ
ให้เกียรติเอาไม่เอาสิคะหมอกล้องเราต้องเอาเวลาจริงๆ
ต้องเฉลยด้วยต้องเฉลยด้วยนะครับ
อันนี้
โอเค
ให้หนึ่งรางวัลไงให้แค่รางวัลเดียว
ให้แค่รางวัลเดียว
คนเดียวอ่ะ
ได้แล้วใช่ไหมคะคนที่ใกล้เคียง
95 70
70
8 8
80 นาท
80
ี
4 15
65ผมวิ่งไปใช้เวลา
ใช้เวลา
ลุ้นลุ้น
ใครจะได้ไป
อึดอึดอึด
62 นาทีครับ
เชิญผู้โชคดีเลยค่ะ
พี่ได้ ไม่เสียแรงที่วิ่งมาขอบคุณครับ
ขึ้นมารับมอบ รางวัลกับหมอกล้องเลยครับ
เชิญขึ้นรางวัลรับมอบรางวัลเลยค่ะได้ไปแล้วนะคะสาย
มาถ่ายรูปกันด้วย
ตั๋วเครื่องบินไปกลับกระบี่กรุงเทพจากสายการบินเวียดเจ็ตนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ขอบคุณที่ร่วมสนุกครับ ถ้า พี่อีกสามท่านถ้าอยากได้ตั๋วเครื่องบินไม่ยากเลยครับซื้อเอานะครับ
ซื้อเอาโอเคไม่ยากเลยจริงๆค่ะโอกาสนี้ขอเชิญหมอกล้องนะคะมอบของรางวัลให้ผู้ร่วมสนุกนะคะรู้ใจหมอกล้องจริงๆวิ่งตามหรือเปล่าคะเมื่อกี้วิ่งตามหมอกล้องหรือเปล่าคะ
นอกจากได้ตั๋วรางวัลแล้วยังได้โอกาสถ่ายรูปแบบใก่ล้ชิด
เซลฟี คู่หมอกล้องนะคะ
Exclusive มากๆเลยงานนี้
มี ค่ะยินดีด้วยนะคะเหลืออีกหนึ่งรางวัลค่ะเอายังไงดี
เหลืออีกรางวัลป่ะครับ อ่ะ เอาเลย
อีกหนึ่งรางวัลเนี่ยเดี๋ยวเราจะถามว่า
เอาเลย
จุดกิโลเมตรที่ศูนย์
อยู่ตรงไหนหรอ
อยู่ตรงไหนอะ
จุดกิโลเมตรที่ศูนย์ของจังหวัดกระบี่อยู่ตรงไหนบางคนก็ไป
จุดกิโลเมตรที่ 0 ป้ายกม0ป้ายกม 0อ้าวมาอีกแล้ว
บาง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
อ่ะมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
คนก็ผ่านมาแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ทันสังเกตตอนวิ่ง
ใครวิ่งแล้วสังเกตก็จะได้ไปนะคะ
เวลาเราวิ่งมาเนี่ยเราอย่าตะโกนนะเดี๋ยวเพื่อนรู้คำตอบหมดนะครับ
ใช่เราต้องวิ่งมากระซิบหน้าเวทีนะคะ
ใครที่ตอบให้พี่มา
พี่ มีคนตอบว่าตรงลานปูด
ปูดำ
ปูดำอยู่ตรงไหนครับ
ปูดำ
ำ อยู่ตรงนกอินทรี นกออกอ้าว
นก
มี
นกออกกับนกอินทรีมันมีทั้งนกออกทั้งนกอินทรี
ออก
มันคือนกอะไรมันคือนกอะไรใครคือผู้โชคดี
ใช่ไหม เดี๋ยว ไม่ได้ห้ามตอบซ้ำพี่เขาตอบแล้วอันนี้คือพี่ตอบว่า
นก
ปูด
ปู
ปู
ำ
ดำ
ดำ
นกอินทรี
นกอินทรี ตรงข้ามเลย
ใช่แต่
ท่านนี้น่าจะได้
ไม่รู้ต้องตอบคำตอบคือ เฉลยครับ
พี่คนนี้ได้ไปค่ะอยู่ที่ตรงนกค่ะ
อยู่ที่นกอยู่ที่นกพี่
เหลือที่เดียวค่ะต้อง อ๋อขอถ่ายรูปสองคน
อ๋อ
ไม่เอา
พี่ทำหน้าเหมือน
นะหมอกล้องอนุญาต
รางวัล
กันเลยฝาแฝดเหรอ
ไหมคะ
ไม่เอารางวัลขอถ่ายรูป
อ๋อฝาแฝดกันอ่ะเชิญเลยค่ะ
ฝาแฝดกันจะถ่ายทำไมสองคนคนเดียวก็ได้
มาแพ็กเกจคู่นะคะ ขอถ่ายรูปสองคนแต่ได้รางวัลหนึ่งคนนะคะอ่ะ
ไม่เขาเป็นฝาแฝดกันด้วยนะ
มาเลยค่ะ ฝาแฝดกันนะคะ
ฝาแฝดถ่ายคนเดียวก็เก็บไว้ดูก็ได้ครับ
โอเคค่ะขอเชิญหมอกล้องมอบนะคะตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะจากสายการบินเวียดเจ็ตค่ะ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ยินดีด้วยนะคะ ตอบไม่ได้ถ่ายรูปได้ไหมคะหมอกล้อง
อะไรนะ ถ่ายรูปกี่รูปก็ได้ถ้าเงินถึง
เฮ้ยเรามี
พกมาเท่าไหร่พกมาเท่าไหร่
QR code เรามีซุ้มบริจาคไหม
ใช่มีซุ้ม
มี
เรามีซุ้มบริจาค
บริจาค
บริจาค QR code
สแกน QR code ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมี จุดต่างๆให้บริจาคอยู่แล้วนะครับ
ต่อไปเป็น
ขอบคุณคุณหมอกล้องมากนะครับ
ไม่มีตังเอาถอดสร้อยได้ครับนาฬิกาได้ครับ
อ๋อ
ได้
<laughs> ขอบคุณคุณหมอก้องมากนะครับสำหรับการร่วมเล่นเกมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะได้ ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหมอกล้องพักเหนื่อยก่อนนะครับแกเพิ่งไปวิ่งมา
โอเคสนุกสนานกันไปได้ไปแล้วนะคะหลายรางวัลแล้วนะคะวันนี้ ต่อไปจะขอเชิญตัวแทนจาก Honda ไพศาล Leasing นะคะและบริษัทสีผ่องพาณิชย์จำกัดนะคะ standby ด้านข้างเวทีเพื่อรับมอบโล่ที่ระลึกจากการมอบเงินสนับสนุนนะคะการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะคะ นายแพทย์สุรัตน์ตันติทวีวรกุลนะคะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่นะคะขึ้นรับมอบเงินบริจาคนะคะและมอบโล่ที่ระลึกค่ะ อันนี้ก็เป็นพี่ชายของหมอกล้องอีกทีนึงนะคะ
คล้ายๆกันนะครับมาถ่ายรูปได้เดินเดินไปนี่สับสนเดินไปนี่สับสนแน่นอน
ถ่ายรูปได้เหมือนกัน เงินก็ต้องถึงเหมือนกันนะคะใช่ หมอกล้องคิวยาวก็เชิญหมอสุรัตน์นะคะถ่ายรูปได้ขอเชิญท่านผอ.นะคะมอบรางวัลนะคะโล่ที่ระลึกแล้วก็รับมอบเงินสนับสนุนนะคะจาก Honda ไพศาล Leasing ค่ะขอเรียนเชิญตัวแทนจาก Honda ไพศาล Leasing ค่ะ สนับสนุนเงิน 400,000 บาทค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่สนับสนุนโรงพยาบาลกระบี่แล้วก็การจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลกระบี่นะคะเพื่อชาวจังหวัดกระบี่ค่ะ ค่ะ ก็ท่านผอ.จะมอบโล่ที่ระลึกนะคะ
นะคะ คุณภูวดิต ปรีชานนท์คณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลกระบี่ คุณอัคราศรีรักษาตัวแทน
ขอบพระคุณมากนะคะจาก Honda ไพศาล Leasing ค่ะ ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งด้วยนะคะวันนี้และอันดับต่อไปค่ะได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัทสีผ่องพาณิชย์จำกัดค่ะมากกว่า 100,000 บาทค่ะขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทสีผ่องพาณิชย์จำกัดค่ะ แล้วก็ ผู้ได้รับรางวัลนะคะทุกรุ่นอายุนะคะของ10 กิโลเมตรชายนะคะมา standby ด้านข้างเวทีนะคะเดี๋ยวจะถึงเวลามอบของรางวัลแล้วนะคะ ขอบพระคุณบริษัทสีผ่องพาณิชย์จำกัดนะคะแล้วก็เดี๋ยวผอ.มอบโล่ที่ระลึกให้ค่ะ ถ่ายภาพนิดนึงนะคะ ค่ะ นักกีฬานะคะที่10 กิโลเมตรชายนะคะที่ได้รางวัลทุกช่วงอายุเลยนะคะมา standby ด้านข้างเวทีเลยค่ะขอบพระคุณท่านผอ.มากค่ะ
เอหรือว่า
เขายังไม่ส่งชื่อมาเลย
หมดแล้ว ยังไม่พร้อมใช่ไหม งั้น เดี๋ยวคั่นเวลาอีกดีกว่าเรามีเกมอีก เล่นเกม สักหนึ่งรางวัล เบาๆเป็น ขอให้นักกีฬานะครับที่ได้รับรางวัลในรุ่น 10 กิโลเมตรทุกช่วงอายุนะครับทั้งชายและหญิงนะครับ มารายงานตัวและ standby ตอนนี้เลยนะครับที่ข้างเวทีนะครับ ขอเชิญนักวิ่งที่ได้รับรางวัล 10 กิโลเมตรทั้งชายและหญิงนะครับมา standby เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเกมคั่นเวลานะครับระหว่างรอนักวิ่งที่ได้รับรางวัลเตรียมตัวนะครับเอาเป็นโรงแรมอะไรดีนะ ตอนนี้มี voucher นะครับจากโรงแรมอวานี่อ่าวนางคลิฟ กระบี่รีสอร์ทนะครับ รางวัล2ที่พัก2คืน1รางวัลนะครับ จะแจกนะครับใครที่อยู่บริเวณ ลานพระอาทิตย์แห่งนี้นะครับกำลังเดินไปเดินมานะครับ ถ้าอยากได้รางวัลนะครับเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นนะครับ ขอเชิญน้องแบงค์เฉลิมรัตน์จุลโลบลนะครับมาร่วมเล่นเกม กับเราบนเวทีนะครับสักหนึ่งเกมนะครับ น้องแบงค์นะครับเฉลิมรัตน์จุลโลบลนะครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของจังหวัดกระบี่นะครับเป็นแชมป์เพลงเอกซีซั่น2นะครับใครที่เป็นแฟนคลับน้องแบงค์นะครับเดี๋ยวรอถ่ายรูปได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับน้องแบงค์ครับวันนี้ไปร่วมวิ่งมาด้วยไหมครับ
วิ่งมาครับ10 กิโลใช่1 ชั่วโมง 12 นาทีประมาณนี้ครับ
สำหรับเกมของน้องแบงค์นะครับเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนรางวัลนิดนึงนะครับเป็นตั๋วรางวัลนะครับจากสายการบินแอร์เอเชียนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะร่วมเล่นรางวัลกับน้องแบงค์ เอาเป็นอะไรดีครับน้องแบงค์หรือว่าเป็น จับเลขบัตรประชาชนดีไหมดีไหมครับ
จะเป็นเลขหลังแบงก์ก็ไม่น่าจะได้เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่ได้พกเงิน
นะครับ
เป็นหลังเลขบัตรประชาชน
เกมง่ายๆนะครับได้รางวัลก็ง่ายๆเดี๋ยวจะให้น้องแบงค์เลือกรางวัลเลขท้าย2ตัวแล้วกัน
ครับ สองตัวครับ
2ตัว
ได้ครับ
นะครับ
เลขอะไรดี
เลขบัตรประชาชนทุกท่านเนี่ยที่มีเลขท้าย2ตัวนี้นะครับ
เอาเลขเดียวกับแบงก์ก่อนดีกว่าเอาเลขเดียวกับแบงก์ก่อนดีกว่า43ครับ
43มีใครมีเลขท้ายบัตรประชาชนเอาเร็วมากเร็วมาก
ครับ โอ้ นี่เราได้ผู้โชคดีแล้วครับ
เดี๋ยวขอยืนยันนะครับ
ลงท้ายด้วย43ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ถูก
ถูกต้อง
ถูกต้องได้รับรางวัลง่ายๆนะครับ รางวัลเนี่ยเดี๋ยวจะให้สลับกันนะครับตอนนี้ก็เป็นอาวานี่นะครับเป็น gift voucher จาก โรงแรม
ครับ
อาวานี่อ่าวนางคลิฟกระบี่รีสอร์ทนะครับใช่ ได้แทนกันได้นะครับ
ครับ
ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะผู้โชคดีนะคะ
ครับครับ
มีเลขตรงกันกับน้องแบงค์นะคะ
น้องแบงค์ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างเดี๋ยวให้น้องแบงค์โปรโมทสักนิดนึงดีกว่าไหมครับน้องนก
ใช่ฝากผลงานกันนิดนึงค่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้น้องแบงค์มี
น้อง
ผลงานหรือว่าอะไรให้ติดตามบ้างให้แฟนคลับติดตามบ้างครับ
ช่วงนี้ก็มีรายการครับเพลงเอกนอกรอบทางช่อง Workpoint ครับทุกวันเสาร์
เพลงนอกรอบ
สองทุ่ม 5 นาทีครับ แล้วก็จะมีละครเวทีครับสุนทราภรณ์เพลงรักเพลงแผ่นดินถ้าเกิดใครได้ขึ้นไป กรุงเทพมหานครในช่วง 12 ถึง 14 สิงหาเนี่ยเรียนเชิญครับที่โรงละคร KBank สยามพิฆเนศครับ
โอเคค่ะต้องฝากติดตามผลงานน้องแบงค์ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวลงไปก็สามารถถ่ายรูปกันกับน้องแบงค์ได้นะคะ
ติดตามน้องแบงค์กันด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
เดี๋ยว